เจริญสุขสาธุชนทุกท่าน วันนี้ได้มีโอกาสมาอธิบายธรรมะให้ท่านสาธุชนได้ศึกษาและ น้อมนำไป ประพฤติปฏิบัติอีกวันหนึ่ง วันนี้จะได้พูดถึงอานิสงส์ของการสร้างอารามคือวัด แต่ก่อนจะไปพูดถึงในรายละเอียดนั้น จะขอ อธิบายเรื่องกรรมสักนิดหนึ่ง ซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงแสดงถึงกรรมเอาไว้เนี่ยในที่อเนกสถาน แต่จะขอยกขึ้นมา แสดงสักสองแห่งนะฮะ แห่งแรกนั้นพระองค์แสดงอยู่ในจุลกรรมวิภังคสูตร ในมัชฌิมนิกายอุปริปันธาต ทรงแสดงว่ากัมมัสสกา สัตตากัมมทายาทากัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรณา กัมมังสัตเตวิภัชติยะทิทัง หีนปณีตตายาติ ซึ่งแปลความว่าดูก่อนมานพ สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เลวและประณีตได้ นี่ อันหนึ่งนะฮะ ทีนี้ พุทธพจน์อีกที่หนึ่ง ก็อยู่ใน อังคุตตรนิกายปัญจกนิบาต พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสอง นะฮะ ซึ่งพระองค์ก็ตรัสคล้ายๆกัน แต่จะขอแปลเป็นภาษาไทยเลยว่า เรามีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่ง จักทำกรรมใด ดีก็ตามชั่วก็ตาม เราจักเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น นี่แสดงให้เห็นว่า พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้สัจธรรมคือความจริง ทรงเห็นว่าสัตว์โลกเนี่ยเป็นไปตามกรรม แม้แต่พระองค์เองสมัยที่พระองค์ยังทรงบำเพ็ญพระบารมีอยู่ พระองค์ก็ ต้องเสวยกรรมนะกรรมดีกรรมชั่วที่พระองค์ทรงทำเอาไว้ นะฮะ นี่แหละพระองค์จึงตรัสว่า กรรมนั้นเป็นเครื่องจำแนกสัตว์นะฮะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราต้องการที่จะ มี ความเป็นอยู่ที่ดีนะฮะ การไม่ว่าจะเป็นปัจจัยสี่การดำเนินชีวิต การประกอบอาชีพการงานอย่างนี้เป็นต้น เราต้องสร้างกรรมดีไว้ นะในปัจจุบันชาติที่เราเกิดมาเนี่ย เราก็เกิดมาด้วยอำนาจกรรม แล้วก็เสวยผลของกรรมอยู่ ทีนี้ เราไปแก้ไขตรงนั้นมันไม่ได้แล้วล่ะ เพราะว่ามันทำมาแล้วเราก็เสวย ทีนี้ในอนาคตนะฮะ ในชาติต่อๆไป ถ้าเราต้องการเกิดมา มีความพร้อมสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นทั้งรูปสมบัติ คุณสมบัติ บริวารสมบัติ โภคสมบัติ ธรรมสารสมบัติสารสมบัติอะไรเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยเราต้องสร้างกรรมดีตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปแล้วต้องไม่ทำกรรมชั่วอีกนะฮะหลักง่ายๆคือให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาธรรมเป็นต้น ทีนี้มาถูมาดูถึงเรื่องอานิสงส์ของการสร้างอารามบ้าง อันนี้จะยกประวัติของท่านพระอุบาลีเถระ นะฮะ ซึ่งมีปรากฏอยู่ในคัมภีร์ปรมัตถทีปนีนะ เป็นอรรถกถาขุททกนิกายเถระคาถา ซึ่งพระธรรมปาละเถระท่านได้อธิบายเอาไว้ นะฮะมีเรื่องมีอยู่ว่า ในสมัยนั้น พระเถระอุบาลีเนี่ยแหละ ท่านเกิดในนครหงสาวดีนะฮะเป็นพราหมณ์ชื่อว่าสุชาตะ มีทรัพย์ต้องแปดสิบโกฏไม่น้อยเลยนะแปดสิบโกฏนี่มากแล้วก็ศึกษา จนจบไตรเพททีนี้ไอ้ความที่ตัวเองนั้น ศึกษาจบไตรเพทเนี่ยก็มีมานะนะฮะมีความกระด้างไม่เห็นผู้ที่ควรบูชาเพราะถือว่าตัวเองนั้น ศึกษาจบไตรเพทแล้ว ในระยะเวลาต่อมานะฮะ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าปทุ มุตตระก็เสด็จอุบัติขึ้นนะฮะแล้วก็ตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้า ทีนี้พระองค์ก็เสด็จไปยังนครหงสาวดีเพื่อที่จะไปแสดงธรรมโปรดพระ พระบิดานะฮะ บริษัทพุทธบริษัทเนี่ย ก็มาฟังธรรมพระองค์ โดยรอบเลย ท่านแสดงว่าประมาณหนึ่งโยชน์ไม่ใช่น้อยนะโยชน์หนึ่งก็ประมาณสิบหกกิโลเมตรเนี่ยบริษัทใหญ่ทีเดียว ในขณะนั้นดาบสชื่อว่าสุนันทะ ก็ทำปรำดอกไม้บังแดดนะฮะคงจะด้วยฤทธิ์ของดาบสนะที่มีฌานนะบังแดดให้กับพระพุทธเจ้าและพุทธบริษัทที่มาฟังธรรม พระพุทธเจ้าก็ทรงแสดงสัจจะทั้งสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นะบริษัทที่ในที่ประชุมนั้นแสนโกฏได้บรรลุธรรมพระองค์ทรงแสดงธรรมะหลังฝนคือธรรมะเนี่ยตลอดเจ็ดวันเจ็ดคืนเลย พอถึงวันที่แปดพระองค์ก็ทรงสรรเสริญสุนันทดาบสแล้วก็ทรงพยากรณ์ว่า จะเป็นผู้ประเสริฐกว่าสรรพสัตว์ต่อไปในอีกแสนกัปนะจะมีพระบรมศาสดาเสด็จอุบัติขึ้นพระนามว่าโคดมนี่โดยพระโคตนะฮะ สุนันทดาบสเนี่ย ก็จะเป็นสาวกนามว่าปุณณมันตานิบุตรนี่ทรงพยากรณ์สุนันทะ ทีนี้สุชาตาพราหมณ์เนี่ยก็ฟังธรรมด้วย ก็เลยมีความคิดว่าเออ เราก็อยากจะได้รับการยกย่องจากพระเจ้าอย่างนั้นบ้างนะฮะจะทำอย่างไร จึงจะได้ทำเช่นนั้นก็เลยจะทำสักการะ อย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อจะได้ เข้า ไปเป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระโคดมนะฮะ ซึ่งก็เห็นว่าโอ้ก็มีพระสาวกองค์หนึ่งนะ ได้รับแต่งตั้งจากพระพุทธเจ้าปทุมุตตระในยุคนั้นเนี่ยว่าเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทางด้าน เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายทางด้านพระวินัย ก็เลยปรารถนาอยากจะได้ตำแหน่งนั้น ทีนี้ท่านก็คิดว่าเออเรามีทรัพย์นับประมาณไม่ได้ เราจะทำบุญละทำบุญอะไรดีท่านก็นึกขึ้นมาได้ทีเดียวว่าเราจะสร้างวัดถวายพระพุทธเจ้านั่นแหละนะฮะ ตัดสินใจเสร็จแล้วท่านก็ไปซื้อสวนชื่อว่าโสภณะนะฮะอยู่ทางด้านหน้าของพระนครด้วยทรัพย์แสนหนึ่งแล้วก็สร้างสังฆารามถวายนะฮะท่านได้สร้าง เรือนยอดมณฑปถ้ำคูหาที่จงกรมให้เรียบร้อย สร้าง ที่อบกายโรงไฟโรงเก็บน้ำห้องน้ำถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ถวายปัจจัยสี่ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นตั่งเตียงภาชนะเครื่องใช้สอยยารักษาโรคที่ต้องใช้ประจำประจำนี่สร้างติดวัดไว้ แล้วก็ตั้งอารักขานะฮะสร้างกำแพงอย่างมั่นคง แล้วก็ คือสร้างกำแพงนั้นด้วยมุ่งหมายว่าอย่าให้อะไรๆมาเบียดเบียนพระภิกษุสงฆ์ที่อยู่จำพรรษาในอารามนั้นเลยนะฮะ เสร็จแล้วก็ได้สร้างที่อยู่อาศัยนะฮะให้ท่านกับ ให้กับพระภิกษุผู้อยู่จำพรรษา ด้วยทรัพย์แสนหนึ่งเนี่ยเราเนี้ยล่ะสร้างด้วยทรัพย์แสนหนึ่ง นะฮะแล้วก็น้อมถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระทุ มุตตระนั้นนะฮะ ก็รับนิมนต์ที่จะไปรับถวายอารามของสุชาตพราหมณ์นะฮะ ก็เสด็จไปพร้อมด้วยพระขีณาสพหนึ่งพันนะฮะก็เข้าไปสู่อารามของท่าน สุชาตพราหมณ์เนี่ย แล้วท่านสุชาตพราหมณ์ก็ได้ถวายภัตตาหาร อย่างดีเมื่อเสร็จภัตกิจแล้วนะฮะ ท่านสุชาตพราหมณ์เนี่ยก็ได้กราบทูล สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระทุมุตตระว่า ท่านได้ซื้ออารามนะฮะชื่อซื้อสวนเนี่ยชื่อว่าโสโสภณะแล้วก็สร้างอารามชื่อนี้ขึ้นมา ด้วยทรัพย์แสนหนึ่งนะฮะแล้วก็สร้างอารามอีกแสนหนึ่งนะฮะ ก็ขอให้พระองค์เนี่ย ทรงรับอารามนั้นนะฮะ ด้วยอาการถวายอารามนี้เนี่ยและด้วยเจตนาและปณิธานนี้ ข้าพระองค์เมื่อเกิดในภพไหนๆก็แล้วแต่ก็ขอให้ได้สิ่งที่ข้าพระองค์ปรารถนา นะฮะ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าปทุมุตตระ ก็ทรงรับสังฆารามนั้น แล้วก็ประทับท่ามกลางสงฆ์ได้ตรัสอานิสงส์นะที่สุชาตพราหมณ์สร้างอารามหรือวัดถวายแก่ผู้เจ้าและสงฆ์เนี่ยว่า เขาผู้ใด ได้มอบถวายสังฆารามที่สร้างเรียบร้อยแล้วแด่พระพุทธเจ้า เราตถาคตจะกล่าวสรรเสริญเขาผู้นั้น ขอท่านทั้งหลายจงฟังคำของเราผู้กล่าวอยู่ จตุรงคเสนาคือพลช้างพลม้าพลรถและพลเดินเท้าจากแวดล้อมผู้นี้อยู่เป็นนิจ นี่เป็นผลแห่งการ ถวายสังฆาราม เครื่องดุริยางค์หกหมื่นและกลองทั้งหลายที่ตกแต่งไว้อย่างเหมาะสมจากประโคมห้อมล้อมผู้นี้อยู่เป็นนิจนี้เป็นผลของการถวายสังฆาราม หญิงสาว แปดหมื่นหกพัน นางแต่งตัวอย่างสวยงามนุ่งห่มพัตราภรณ์ที่สวยงามประดับประดาด้วยแก้วมณีและแก้วกุณฑล มีขนตางอหน้าตายิ้มแย้มเอวบางร่างน้อยห้อมล้อมผู้นี้อยู่เป็นนิจนี้เป็นผลของการถวายสังฆาราม ผู้นี้จากรื่นเริงใจอยู่ในเทวโลกเป็นเวลาหมื่นกัปทีเดียวนะ จักเป็นท้าวสักกะเทวราชนะจักเป็นท้าวสักกะเสวยเทวราชสมบัติถึงพันครั้ง จักได้เสวยสมบัติทั้งหมด ที่ราชาแห่งทวยเทพจะพึงประสบ จักเป็นผู้มีโภคทรัพย์ไม่บกพร่อง เสวยเทวราชสมบัตินะจักเป็นพระเจ้าจักรพรรดิในแว่นแคว้น ตั้งพันครั้ง เสวยราชสมบัติอันไพบูลย์ในแผ่นดินนับครั้งไม่ถ้วน และ ในอีกแสนกัปก็จะได้ เป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโคดมโดยพระโคตนะฮะ ซึ่งจะได้นามว่าอุบาลี จักเป็นผู้ฉลาดในฐานะและอาฐานะดำรงไว้ซึ่งพระศาสนาของพระชินเจ้า ผู้หาอาสวะมิได้นะฮะเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายทางด้านพระวินัยนี่ได้รับเอตทัคคะอย่างนั้นด้วย สรุปเบ็ดเสร็จคืออานิสงส์ทั้งหมดเหล่านี้จะเกิดขึ้นแก่ผู้สร้างอาราม และสุดท้ายก็ส่งผลให้ท่าน ปฏิบัติธรรมชำระกิเลสเหตุแห่งทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานคุณธรรมทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นวิโมกข์แปดนะอภิญญาหกวิชาสามวิชาแปดก็จะเกิดแก่ท่านนะฮะนี่อานิสงส์ของการสร้างอารามเพราะฉะนั้นอาตมาใคร่ขอเชิญญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ผู้สนใจที่จะประกอบคุณงามความดีบำเพ็ญบุญกุศลเนี่ยมาสร้างอารามกัน เนี่ยอาตมาเนี่ยมาสร้างวัดป่าวิสุทธิคุณเนี่ยเป็นอารามเนี่ยร่มรื่นปลูกต้นไม้เองสร้างศาลาในประสงค์นี่มีน้ำนี่อย่างนี้นะฮะ ในภาพที่ได้ ลงใน เฟซบุ๊ก ก็จะเห็นบริเวณด้านหน้าของอารามนั้นร่มรื่นสวยงาม นี่ถ้าเรามาช่วยกันสร้างวัดนี้ให้เป็นเนื้อนาบุญให้เป็นวัดปฏิบัติอีกวัดหนึ่งก็จะเป็นบุญกุศลอย่างใหญ่แล้วก็คงจะได้อานิสงส์ดังที่ได้อ่านให้ฟังซึ่งเป็นประวัติของท่านอุบาลีเถระก็ขอเจริญพรเชิญญาติโยมมาร่วมบำเพ็ญบุญกุศลด้วยกันนะขอเจริญพรนะ